กราบเรียนท่านคณาอาจารย์ทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวแอ่งสกลนครทุกคนค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. The first of all, let me thank you for you being here today. And then let me introduce myself. My name is On Usa Gotilam.
My name is อรสาแสงสุวรรณ ในนามตัวแทนของนักศึกษาวิชาภาษาอังกฤษหมู่เรียนที่ 2 ชั้นปีที่ 3 ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวแอ่งสกลนครทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขกับผลงานการแสดงเชิงประจักษ์ที่พวกเราได้ไปศึกษาภูมิปัญญาชาวบ้านการทำกะละแมอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะ ณ จุดนี้นะคะ ถ้าเอ่ยถึงการะแมนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะ เพราะเขาดังเปี้ยงป้างมากเลยนะคะ การะแมดำดำดำนะคะ แต่ถึงจะดำยังไงก็ยังขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะทางกลุ่มจึงได้นำเสนอผลงานออกมาในรูปแบบของงานวัดนะคะ ซึ่งงานวัดนะคะก็เป็นกิจกรรมที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณค่ะ ชี้ให้เห็นถึงภูมิปัญญาวิถีชีวิตและความสำคัญของชาวบ้านค่ะ
ค่ะสำหรับแหล่งการเรียนรู้นะคะที่พวกเรามีโอกาสนะคะ ไปศึกษาค้นคว้าก็คือ ภูมิปัญญาคุณแม่กะละแมทูลใจนะคะณอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะ ไปดูวัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาขั้นตอนของการทำกะละแม 2. เพื่อศึกษา วิถีชีวิตชาวบ้านกับการทำกะละแม และ 3. ศึกษาความสำคัญ ของกะละแมที่มีต่อชุมชนค่ะ
ค่ะและวิธีการศึกษาของพวกเรานะคะก็คือ 1. เลือกหัวข้อที่จะศึกษาค่ะ 2. กำหนดวัตถุประสงค์ที่จะศึกษา 3. กำหนดเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา 4. ลงพื้นที่ทำการศึกษา 5. วิเคราะห์ผลค่ะ 6. สรุปผลนะคะ และสุดท้ายก็คือรายงานผลการศึกษาค่ะ
ค่ะ และผลที่ได้จากการศึกษาในครั้งนี้นะคะ 1. ทราบถึงขั้นตอนของการทำกะละแม 2. ได้ทราบถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านกับการทำกะละแม และ 3. ทราบถึงความสำคัญของกะละแมที่มีต่อชุมชนค่ะ
ค่ะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกท่านสัมผัสกับกลิ่นอายและวัฒนธรรมของชาวธาตุพนมนะคะ กับชุดการแสดงรำเบิ่งนครพนมนะคะ และต่อด้วยละครเวทีเรื่องมนต์รักกาละแมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะคือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเช้าลงลอยลงริมฝั่งของยามแล ในภูเขาสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทย สวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำจะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุเทนหรือจะเป็นนาแก สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยเด่นงามรู้สาวท่าพนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกลบ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกเด้อพี่ชายเอ๋ยท่านพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากองซองกะจังแม่นตา มาวอนอยากสอนเสื้อขนำเดผมเจ้าเพกลาง ไป เล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ้อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแค่ที่ชายเอ่ย อยากได้ละเอาไว้ถ้ากองสองกระจังมันตา
อันฉากแรกเลยนะการะแมมันอยู่ตรงไหน บอกว่ามา
ผมเจ้าแค่กลางเบอ กลางเบอคนคงเจ็บกลางเบอ
Kalameh is a Thai dessert, one that resembles a sticky black powder. Ingredient coconut, ingredient burnt coconut, flour rice, coconut milk, and sugar.
อันแปลเนาะค่ะเนาะ แปลได้ว่า การะแมเป็นดารา โอ้ย มันบ่แม่น การะแมก็คือขนมไทยดำๆ เหนียวๆ ส่วนผสมก็มีหมากพร้าว น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิค่ะ เอา ถ่ายรูป ถ่ายรูป เอางามๆ เด้อจ้างเด้อ เอา one two three.
สะเดา ພໍແລ້ວ Okay, we will go to วัดพระธาตุพนม Come on, let's go.
Let's go.
ວ້າວ ປ້າຍ ສຳລີ ຜູ້ສາວຝຣັ່ງງາມງາມ.
ກະຈີບຕິ?
ເຂົາເປັນຝຣັ່ງເດ້ ອ້າຍສຳລີ.
ໂອ້ຍ ຝຣັ່ງກໍຝຣັ່ງອະເນາະ ບໍ່ແມ່ນໝາກຂຽບ ຄວາມຮັກບໍ່ມີເຊື້ອຊາດດອກ.
ເອົາ ສະເວົ້າພາສາຝຣັ່ງສະລະເຮົາມື້ນີ້. Hello.
ອ່ະ ຊ້ອມຕໍ່ ຊ້ອມຕໍ່.
How are you?
ໂອ້ yes, good, good.
What's my name?
ເຈົ້າຊິຖາມຊື່ເຈົ້າເຮັດຫຍັງ? ຖາມຊື່ເຈົ້າ What is your name?
ອີຫຍັງກໍ you ຫວາ?
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
What's your name?
ແມ່ນ ແມ່ນເລີຍ ໄປ ໄປ ໄດ້ ໄດ້.
ເອົາ ອາຍວ່າອ້າຍສຳລີ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
But hello, how are you?
How are you?
What's my name?
I don't know. Can you help me? Is how much?
โอเค นานาเพิ่นถามว่ามันให้อยู่บ่ครับ
ได้อยู่จ้า
โอเคงั้น10 บาทหนึ่งดอกได้อยู่บ่ครับ
ไอ้สำลีเอาตัวใดล่ะ
ได้จ้า
ข้อยฮักเจ้าหลายหลาย จะเป็นฝรั่งจะฟังข่อยบ่ออกดอก
เก่งแท้ไอ้สำลี
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางแล้วใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้บ่เคยฮักไผดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่า ย้านตั๋วให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องนางเป็นนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญาสิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ฟ้าดินให้เป็นพยาน
อ้ายสิพาไปไหว้พระธาตุพนม
ต่อไปเว้าไทยกับข่อยก็ได้ ข่อยกับเจ้าเว้าภาษาเดียวกัน
เอ้า เจ้าภาษาไทยก็ได้บ่ ขอให้พระธาตุเป็นพยานความฮักของเฮาสองคน เฮาสิฮัก และก็ซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
เฮาสิฮักและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
มื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่เนาะจำปา
จ้าอ้ายพิง
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์ จนได้ตัดสินใจไปสาบานรักต่อองค์พระธาตุพนม
จำปาจำปาป้าเฮามาพับการะแมไปขาย ดีเนาะแม่คำมวลบ่ตั้งชื่ออันจำปาว่าอัน บ่ตั้งชื่อจำปาว่าการะแมแต่ตั้งชื่อสะเดาว่าของดำๆ
สะเดาก็เว้าไปทั่วทีปหลาย ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวพับนี่มันสิบ่ทันบุญมื้ออื่นเดะสะเดา
จำปา จำปาอยู่ใส่ลูก มากินข้าวไหมลูก อ้าวอยู่นี่บ่นี่ เอ้าจำปาเป็นอีหยังลูกคือเมื่อลอยจังซี่ล่ะลูก
โอ้ยแม่ จำปากำลังมีความฮักก็เป็นจังซี่ล่ะ
สะเดาเว้าไปซั้นแล้ว อย่าไปฟังความสะเดาเด้อแม่ เว้าหยังก็บ่ฮู้
จำปาแม่บอกจักเทื่อแหละ คนเต้นกินลำกินจังซ่าน่ะสิเลี้ยงลูกสาวแม่ให้อยู่สุขมีสบายใจจังไดแม่ก็บอกดูอยู่เด้จำปาต้องแต่งงานกับคุณอดิศรเท่านั้นเข้าใจบ่ ข้าวน่ะบ่ต้องกินมันแหละ
เอ้าเกี่ยวหยังกับเฮาวะเฮาคือบ่ได้กินข้าวป้าจำปาไปหากินข้าว
เป็นหยังว่าสำลี คนดีดพิณบ่ดีแนวใด
บ่แม่นมันบ่ดี มันก็คืออะคูเลเล่เนาะ
มันก็แม่นอยู่เฮาบ่รวยคุณอดิศรเนาะ
เอากินเหล้ากินเหล้า
ไอพิน เป็นอย่างไอพินคือนาเศร้าแบบนี้ ถึงไผ่บ่มาไอพินกะหย่าเขาจำป่าฮักไอพินผู้เดียวฮู้บ่ เออลำดวนฮักไอพินผู้เดียวฮู้บ่
ไอ้พินบ่ได้ฮักลำดวนไอ้พินจำปา
ลำดวนงามแบบนี้ เป็นอย่างไอพินจังบ่ฮักลำดวนสั่น
ก็ยังบอกอยู่ว่าไอ้พินฮักจำปาบ่ได้มักลำดวน
ไอพิน
จำปา
ບໍ່ໄດ້ເດີແນວນີ້ຫາ ເລື່ອງລາວມັນຊິໃຫຍ່ໂຕໄປມາກກວ່ານີ້ໄດ໋ ອ້າຍສຳລີ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ເລື່ອງຂອງເຮົາເດ ສາວະດີ.
ບ້າ.
ອາຈິໂນໂມໂຕະ ເທມປຸລະ.
ອາຊິນິມາຊິເຕະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ໜ້າຮັກຈັ່ງຊີ້ ອ້າຍບໍ່ເຕະດອກ.
ໂອ້ຍ. แค่คำว่ารัก ง่ายไปไวไปหรือเปล่า หรือแค่มาเว้า พูดไปไม่มีความหมาย คนไม่เคยรัก ได้ยินหัวใจจะวาย กลับไปคิดใหม่ ไม่รักไม่ต้องสงสาร ປະ ເຮົາເມືອ.
พินเสียใจกับความรักมาก จึงตัดสินใจก้มลงพร้อมอธิษฐาน ขอโทษที่จำปาได้ผิดคำสาบาน และขอให้จำปาได้พบแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต ถ้าสิ่งเลวร้ายต่างๆ จะเกิดขึ้นกับจำปา ขอให้เกิดขึ้นกับเขาแทน ณ ห้วงเวลานั้นเอง ผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาอย่างช้าๆ แล้วก้มลงกราบ ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระธาตุพนมให้ยกโทษกับพินคนรักของเธอ เธอขอถอนคำสาบาน ขอให้พินได้พบกับสิ่งดีๆ ในชีวิต และขอให้พินได้ครองคู่รักกับเธอตลอดไป
ยังบ่ลืม บ่ลืมสัญญา ยัง จื่อจำทุกคำที่เคยเว้าจาที่ผ่านมา เคยร่วมกันฝากฮัก อธิษฐานฮักกันจนสู่ฟ้า อยู่ต่อหน้าธาตุหลวงและธาตุพนม
ເອົ້າ ຈຳປາ.
ອ້າຍພິນ.
ອ້າຍຮັກຈຳປາເດີ້.
ຈຳປາກໍຮັກອ້າຍພິນ.
ເພງຣັງລິມຝັ່ງໂຂງ
ເຊື່ອມໂຍງຮັກເຮົາໜຸ່ມສາວ
ເພງພິນລັງຮ້ອຍເລື່ອງລາວ
ໃຫ້ເຮົາ
สนุกไหมคะเพื่อนๆ
ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแสดงของเอกภาษาอังกฤษ หมู่เรียนที่ 2 ชั้นปีที่ 2 เป็นยังไงกันบ้างคะ ชั้นปีที่ 3 มันเป็นมุกไม่ใช่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไอ้พินไหมคะ มีใจให้สำลี อ๋อค่ะ ทางกลุ่มนะคะ ก็พยายามทำเต็มที่แล้ว หากมีข้อบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ